ใครอยู่ตรงนั้นนะ ใครอยู่ตรงนั้น ออกมาได้แล้วค่ะ ไม่ต้องแอบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทับทิมมาเที่ยวที่ไหนคะ
พัทยาปาร์ค
พัทยาปาร์คอีกแล้วเหรอคะ เราไม่ได้มานานหรือยังคะ
ไม่ค่ะ
เนาะไม่ได้มานานแล้ว เดี๋ยวทับทิมพาเพื่อนๆดูห้องหน่อยค่ะ
ไม่เอา
พาไปดูระเบียงดีกว่า ระเบียงที่นี่สวยมากๆเลย
แป๊บนึง
ค่ะ ไปทับทิมพาเพื่อนๆชมห้องนี้
คือเตียงนะคะเราก็ต้องขึ้นมาแบบนี้แล้วล่ะค่ะ
หนึ่งหนึ่งแต่เดี๋ยวเราไปชมวิวกัน วันนี้เราเอาอยู่ห้องซีวิวอีกแล้ว ราคาสูงนิดนึงแต่บรรยากาศดีมากๆ เหมือนเดิมโอโจ้ด้วย ไหนหันมาทักทายเพื่อนๆหน่อยค่ะ
ขอดูน้องเขาเล่นสิ
อืม นี่ให้เพื่อนๆดู เหมือนเดิมเลย วันนี้เราพักอยู่ชั้นที่ ยี่สิบสาม สูง มากๆ วิวดี ข้างล่างก็จะเป็นสวนสนุกเนาะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำของโรงแรมสองอัน
อยากไปทะเลแล้ว
แล้วก็มีสวนน้ำเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปรีวิวสวนน้ำให้เพื่อนๆดูกัน
ป๊าเชื่ออะไรอ่ะ ไม่เอาวันนี้วันนี้
อ่า แล้วนั่นก็เป็นวิวทะเลเห็นไหม
วันนี้ ไม่เราจะไปรีวิวรีวิววันนี้
อ๋อวันนี้ฝนมาถึงเย็นแล้วค่ะ แล้วก็ฝนก็จะตกแล้วนะ
ไหนบอกว่าจะพาไป
โอ้แต่เดี๋ยวต่อให้เราพักผ่อนก่อนนะคะ
ไหนมาบอกจะพาไป
นี่ชมวิวกันสวยสุดๆไปเลย
ไม่เดี๋ยวเราจะพาไปทะเล
หรอ ถ้าพี่อยากไปทะเลเหรอคะ
ถ่ายรูปให้หน่อยมาค่ะมาพัทยาตา
ที่ไหนคะ พัทยาปาร์คไนท์พลาซ่าค่ะ
พัทยาตา
โอเค นี่ตอนนี้ที่พัทยาปาร์คเขามีไนท์พลาซ่าขายของด้วย ตอนกลางคืน นี่เห็นหอคอยหรือเปล่า นี่ก็จะเป็นร้านแบบเหมือนบาร์บีคิวอาหารฝรั่งเขาบอกส่วนมากเป็นชาวต่างชาติชาวรัสเซีย ก็จะมีขายของ แล้วก็ทับทิมก็ กำลังรออาหารค่ะ มาม่ากำลังซื้ออยู่ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ไม่พลาดทุกครั้ง ทับทิมต้องมาที่ไหนคะ เซเว่นอีเลเว่น เสบียงพร้อมมากค่ะ
อันนี้
ไม่ได้ค่ะ ต้องขอมาม่าก่อนนะ กินแต่ขนมมาเด็กคนเนี้ย นี่ตรงนี้เป็นล็อบบี้โรงแรม สวยงามมากดูทับทิมสิคะ เจ๊จีดาจีดิเจ๊จีดาจีนะ อ่าเราซื้ออาหารกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทานกันวันแรก
นี่ทุกคนเราต้องเดินท่านี้กันนะ
ทานยังไงคะ โอเคค่ะ อ่าเดี๋ยวเรา ไป ห้องกันดีกว่า คืนนี้เรา bye bye ก่อนละกันนะพรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่นะคะ เช้านี้ทับทิมมาทำอะไรคะ มาซื้อชุดว่ายน้ำค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นสวนน้ำกัน
ทำไมต้องมารถเขามีน้ำ
แล้วทำไมหนูต้องซื้อใหม่อ่ะลูก หืม
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอคะ เยอะนะคะ
ก็ตอนนี้แหละว่าอะไร
อ่า ตอนนี้พิมก็ได้ชุดว่ายน้ำแล้ว เดี๋ยวเราไปเตรียมไปว่ายน้ำกันนะคะ
ผมยังสวย
เราพามาชมบรรยากาศรอบๆโรงแรมตอนเช้า เราเห็นเด็กคนนึงนั่งอยู่บนรถอะไรสักอย่างหนึ่ง เด็กคนนั้นชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้อะ ว้าย ตัวเห็นเหรอ
ไม่รู้ว่า
อ้าวไม่ใช่ค่ะ อันนี้เป็นรถนั่งโบราณนะพิมพ์ชอบมากเลยค่ะ รถพัทยาปาร์ค
เป็นที่นอนได้เลยนะ
หรอ มันเป็นยังไงคะ ไหนคุณนายเล่าให้ฟังสิ
ที่วางขาแล้วก็นอน
หรอบาย
เราจะไปนั่งข้างหน้าด้วย
อ่าเดี๋ยวทัพทิมจะพาเพื่อนๆไปดูเกาะต่อ ไม่ได้ตรงนั้นนั่งไม่ได้มานั่งกระทิงกระทิงแดงมาลูกปะ นี่ตรงนี้เป็นกระทิงเป็น โลโก้สัญลักษณ์ของพัทยาปาร์คมาทุกทีทัพทิมมาถ่ายทุกทีเลย ตัวใหญ่มาก ตะเอ <laughs> เห็นไหมล่ะ นี่โอเค
เรากำลังจะไปว่ายน้ำกันนะคะ
หรอคะเป็นสวนน้ำใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปตามไปกันเลยนะคะ โอเคค่ะ
นี้เรามาถึงทางเข้าแล้วนะคะ
ค่ะ วันนี้เราพามาที่สวนน้ำพัทยาปาร์คถึงทางเข้าแล้ว เรามารีวิวกันว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง หลังจากคลิปเก่าๆที่เราเคยมารีวิวสองครั้ง เพื่อนๆตามไปดูกันได้เลย เข้าไปเลยค่ะ นี่ตอนนี้เราได้บัตรแล้ว ค่าบัตรค่าเข้าที่นี่ ใบละสองร้อยบาท ตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วใช่ไหมคะลูก เดี๋ยวทับทิมจะพาไปดูไหนอะไรคะ
ตรงข้างล่างมันมีที่ขายของ
โอเคไป พาเพื่อนๆไปดูค่ะ นี่ตรงนี้ยังเหมือนเดิมเลย เพื่อนๆตามทับทิมเข้าไปเลย เขายังมีขายของอยู่นิดหน่อย เหมือนเดิมเป๊ะ นี่ถ้าใครไม่มีชุดว่ายน้ำหรือว่า อุปกรณ์เล่นน้ำก็มาซื้อตรงนี้ได้ ปะ เราเข้ามาถึงแล้วเราเดินเข้าไปข้างในกันค่ะ ตรงนี้ก็จะมีที่ให้อาบน้ำแต่งตัวได้นะ ตอนนี้เรามาถึงข้างในแล้ว ทับทิมพานำเพื่อนๆพาไปดูสระสวนน้ำพัทยาปาร์คกันหน่อย อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวป่าพาเพื่อนชมนะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่เปลี่ยนเสื้อผ้าเขาต้องใส่ชุดว่ายน้ำนะ แล้วก็ จะมีห้องปฐมพยาบาลแล้วก็ร้านอาหารตรงนี้ มีขายหลายอย่างเลยฟาสต์ฟู้ด ก็อัปเดตให้เพื่อนๆฟังตอนนี้เขาห้ามเอาอาหารเครื่องดื่มขนมทุกอย่างเลยเข้ามาต้องมาซื้อข้างในเท่านั้นราคาก็ค่อนข้างสูง แต่ก็ซื้อได้โอเค เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูกัน เหมือนเดิมทุกอย่างเลยไปดูคลิปเก่าๆได้นะแต่วันนี้เรามาอัปเดตณปัจจุบัน เดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคนก็มาเที่ยวกันเยอะมากเลย ที่นี้ทับทิมชอบเที่ยวมากเลยใช่ไหมคะ เพราะมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะมาบ่อยมากเพราะว่ามีสวนน้ำ เดี๋ยวเราจะรอนั่งพักตรงนี้เขาจะมีซุ้มๆให้เรานั่งพักได้ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำวน รอบๆให้เด็กๆเล่นกัน จะได้ยินเสียงเป็น เอ่อรถไฟเหาะ ที่นี้มีสวนสนุกด้วยพาเพื่อนๆไปดูนิดนึงเห็นไหม นี่ รถไฟเหาะ นะ เห็นไหมครับก็จะเป็นซุ้มๆให้นั่งเหมือนเดิมเลยเขาก็มีการซ่อมแซมดูดีขึ้น นะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูตรงนี้จะเป็นสไลเดอร์ สายลุง ที่เขามาเล่นกัน นี่เพื่อนดู เด็กๆเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นได้แต่ก็ต้องอยู่บนความปลอดภัยหน่อยเพราะว่าก็แรงอยู่เหมือนกันเอาดูเห็นไหมเขาลงมาแล้ว มีแบบเป็นโค้งๆนะครับกับเป็นตรงๆก็น่ากลัวอยู่เหมือนกัน อ่าที่คนเขามาเล่นกันก็จะสระใหญ่พอสมควร ตรงนั้นก็จะเป็นสระ ว่ายน้ำ ตรงนี้เราจะพามาชมตรงโซนสระเด็กแล้วที่เด็กๆชอบกัน ทับทิมเล่นตั้งแต่เป็นเบบีเลยนะ เด็กๆเยอะมากวันนี้ อากาศดี
ขอไปเล่นกับหนูอ่ะ
โอ้เห็นไหมหรอทับทิมอยากเล่นมากๆเลย ว้าวเห็นไหม นี่ตรงนี้เห็นไหมสระ ฝาแฝดสามน่ารักจังเลย นี่วิธีบอกแล้วไงว่าเป็นสระน้ำวนเหมือนเดิม นี่ตรงนี้เป็นเนินสะพาน เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันก่อน นี่น้องม้าน้ำ ระวังนะ เราจะตรงนี้หรือตรงนู้นดี หายทับทิม หนูจะพาเพื่อนไปตรงไหนคะ ไปเล่นน้ำใช่ไหม อ่าเดี๋ยวเพื่อนๆตามทับทิมไป พื้นร้อนทับทิมวิ่งแรดเลย วิ่งแปรดไม่วิ่งแรด ไป เดินไปเลยลูกข้ามสะพาน ข้ามสะพานก่อน
สะพานมันก็ร้อน
นี่ตอนนี้เราก็ข้ามสะพานมาตรงนี้ที่บอกเป็นสระน้ำวนเช่นเดียวกันมันเชื่อมต่อกัน จะพาทับทิมไปเล่นสระเด็กน้อย ใครมีลูกเด็กน้อยพามาเที่ยวได้ดีเลยจะบอกให้
พักก่อนเหรอ
ไปเลยค่ะ ข้ามอีกหนึ่งสะพาน ทับทิมวิ่งไปนู่นแล้ว อ่าเราถึงสระเด็กน้อยแล้ว พิมเป็นไงน้ำเย็นไหมลูก
เย็น
เย็นค่ะอ่ะ เพื่อนๆดูทับทิมว่ายน้ำเดี๋ยวป่าจะรอทับทิมอยู่บนฝั่งก่อน
เอาฝากมากับหนู
ป่าต้องเอา ถ่ายหนูก็อ่ะ
ตรงนั้นน่ะ
ฮะ
ขอไปกับหนู
อ่ะหนูเดินไปสิลูก
เอ้า
นี่เห็นไหมเด็กก็มีจุดตรงนี้แล้วก็มีสไลเดอร์ของเด็กด้วย ท่ามกลางแสงแดดทับทิมไปอยู่ในเห็ด ระวังนะคะเจ็บก้นนะลูก มันเจ็บก้นนะ เห็นไหมแดดร้อนมากเลย ไปลูกไปเล่นสไลเดอร์ไป ไปไปเล่นสไลเดอร์ ตรงนู้นไงไป สไลเดอร์เด็กน้อย น้ำใสไหลเย็น เดี๋ยวทับทิมจะเล่นสไลเดอร์เด็กน้อยแล้วนะ เพื่อนๆรอดู ว้าย อันนิดเดียว จากเด็กน้อยกลายเป็นเด็กโขงแล้วนะคะ
มันได้ตามเขา
ไปขึ้นไปเล่นเร็ว โอเค ก็นี่ก็จะเป็นสวนน้ำพัทยาปาร์คนะตอนนี้นะ เพื่อนๆมาเที่ยวกันได้เลย นี่ โอเค นี่ก็เป็นสระว่ายน้ำนะ หลังจากกินข้าวเสร็จวันนี้เรามาขับรถเล่นแถวหาดจอมเทียนกัน ทับทิมก็กำลังทำอะไรอยู่คะ ทำอะไรอยู่ ไถโทรศัพท์เหรอคะ นี่คนเยอะมากๆ ไม่ได้มาหาดจอมเทียนนานแล้วเนี่ย Good morning เราจะไปไหน
ไปเที่ยวทะเลกัน
ค่ะ ก่อนกลับวันนี้เดี๋ยวเราจะพาทับทิมไปเที่ยวทะเลแต่เช้า ทับทิมพาเพื่อนๆเดินไปดูทะเลกัน เราจะไปทำอะไรกันคะ เราจะไปทำอะไรกันคะ ไม่ไปเก็บอะไรนะ
เก็บหอยเสียบ
เราเก็บหอยเสียบ โอเค เดี๋ยวเราไปทะเลกัน อ่า นี่ก็เป็นทางเดิน เหมือนเดิมเลย
ไม่รู้วันนี้ ทีมตื่นเต้นทำไมไม่รู้หนูได้อยู่หนูแค่ได้ลูก
หรอ เพื่อนตื่นเต้นเหรอคะ
นั่นแหละ
<laughs> ไปเดี๋ยวเราเดิน ที่นี่กว่าจะเดินไปทะเลก็ไกลหน่อยๆ แต่ก็โอเคค่ะ
เพื่อนคนนั้นมันเป็นบ้า
นี่ตรงนี้มีสวนสนุก
เพื่อนว่าเฉย
นี่ตรงนี้มีกระรอกสีดำน่ารักจังเลย เพื่อนเห็นไหม กระโดดดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งนี่
โอ๊ย
มีอยู่สองตัว
ข้อสาม
น่ารัก นี่ที่นี่ตรงนี้เขาจะเป็นโซนอะไรลูก โซนบังกะโล แต่เราไม่ค่อย happy เท่าไหร่ อืม ขา
ผมเลยจะบอกว่าไปเที่ยว
นี่ที่นี่มีกระรอกเยอะมากเลย เขาอยู่กันเป็นครอบครัวเลย เพื่อนๆเห็นไหม นี่ น่าจะเป็นหลายตัวเป็นสิบตัวเลยแหละ อ่า ตอนนี้เราใกล้จะถึงทางลงทะเลแล้ว ทับทิม ก็ ง่วงมากแต่ก็ ไหนๆเรามาแล้ววันนี้เราต้องมาเที่ยวทะเลก่อน มาเล่นน้ำทะเลกับทับทิมแป๊บหนึ่ง
ไม่แป๊บ
ไม่แป๊บเหรอคะ
สวนน้ำ สวนน้ำแต่นั้นมันเป็นทะเล
อืม เรามาถึงทางออกแล้วนี่เห็นไหมเขามีกระเช้าเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดู
กลัว
กระเช้ามาจากข้างบนหอคอยนู้น
ถ้าเป็นหมาหมาม้ากลัวนะ
หรอมามากลัวเหรอลูก
หมาไม่ชอบ
แล้วมาม่าจะไปเที่ยวฮ่องกงได้ยังไงอะไปขึ้นกระเช้าอะ ตรงนี้เป็นทางออก ระวังรถนะคะ มองซ้ายมองขวา แล้วก็ข้ามไปเลย โอ้ยวันนี้อากาศดีมาก ลมเย็นชื่นใจไปลงไปเลยลูก
อยากทำให้มันระเบิด
เรามาถึงทะเลแล้ว นี่มีเด็กๆมาเล่นเยอะแยะเลย เพื่อนๆเห็นไหม ตอนนี้แดดยังไม่มากำลังดีเลย ที่พักของเรา สดชื่น ทับทิมมาเร็วลูกไม่เห็นทับทิมไหมคะ ไปเร็ว ลงไปเก็บไปลูกปะ ดูดูกระด้งกระเด้ง ตอนนี้ทับทิมก็กำลังจะเก็บหอยเสียบ
ได้แล้ว
โอ้ยดีใจมากเลยเอาไปฝากใครคะ
อาม่า
ฝากอาม่าค่ะ เออเด็กน้อยเด็กน้อยหาหอยเสียบ
ได้แล้ว ก็ฝันก็ฝันหนูมีวิธีแล้วเพราะว่าหนูเคย
โอเคงั้นเดี๋ยวขอเวลา หาหอยเสียบก่อนนะ
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนะคะบ๊ายบายสวัสดี
บ๊ายบาย